คนที่ไม่ได้รัก ต่อให้เอาเชือกมามัด ก็ไม่มีทางรักอยู่ดี หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น กิ่งไม้ไหวเอน โยกไปโยกมา ดูแล้วเพลินใจ ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ขอช้างสักขวด สัตว์ป่าผู้น่ารัก ผ่านเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ชุดใหม่ๆ แจ๋วๆเลยครับ สวยๆปังๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หลังยันครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สองครับ เป็นพระกิ่งวัดราชเจริญครับ วังตาบัวจังหวัดพิษณุโลกครับ สวยๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ มาพร้อมกล่องกำมะหยี่เลยครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงสุวรรณโนครับ วัดซัมป่าง่ามฉะเชิงเทราครับ สองสี่แปดสามครับ งานทำบุญอายุร้อยหกปีครับ หลังยันครับ รายการที่ห้าครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ เหรียญหลวงพ่อโบสถ์น้อยครับ รายการที่หกครับ เป็นสมเด็จเกศชัยโยครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ นวลนวลหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ ใต้ฐานจานยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ ชุดใหม่ๆเลยครับ รายการที่แปดครับ น่าจะเป็นเหรียญหลวงพ่อชูหลังแบบครับ หลวงพ่อชูวัดนาคปกกรุงเทพมหานครครับ สวยๆเลยครับ รายการที่เก้าครับเป็นหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ เนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระรอดมหาวันครับ เนื้อดินเก่าครับ พระรอดเนื้อดินเก่าครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระปางลีลาครับ เนื้อชินตะกั่วครับปิดทองเก่าครับ ปางลีลาอ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนครับ ก้าวอย่างมั่นคงครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ รายการที่สิบสามครับเป็นเหรียญพระพุทธชินราชครับห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็นอกเราครับ สวยๆเลยครับ เหรียญพระพุทธชินราชครับนั่งบัวคว่ำบัวหงายครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ หลังยันครับพศสองสี่แปดสองครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระกิ่งครับ กรอบเดิมๆเลยครับ พระกิ่งหล่อโบราณเปียกทองคำครับ สวยๆเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นฟ้าคำลนครับ ใต้ฐานตอกโค้ดด้วยครับ ตรงสังกติเป็นตัวอุครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญ หนุมานเชิดธงครับ หลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่หนูครับ วัดทุ่งแหลมจังหวัดราชบุรีครับ หนุมานเชิญธงมหาอำนาจครับ เมตตามหานิยมครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นเหรียญ ภูมิพลอดุลยเดชครับรัชกาลที่เก้าครับ เหรียญลูกเสือครับ ด้านหลังเขียนว่าพระราชทานครับ เนื้ออัลปาก้าเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นตะกรุดครับ ตะกรุดเก่าครับ ลงรักถักเชือกเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับน่าจะเป็นหลวงพ่อทบครับ รายการที่ยี่สิบครับ เป็นพระศิวลีเนื้อดินเก่าครับ พระศิวลีสะพายย่ามครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเป็นพระเนื้อผงเก่าครับ น่าจะเป็นพระสังกัจจายครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นตะกรุดเก่าครับ ตะกรุดเก่าพอกข้างครับ สวยๆเลยครับ ตะกรุดเก่าพอกข้างเก่าครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ทองสุขครับวัดตโนดหลวงครับเพชรบุรีครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ น่าจะเป็นเนื้อว่านครับ ด้านหลังฝังตะกรุดครับ หลวงปู่บุญหรือเปล่าครับวัดกลางบางแก้ว รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นพระปิดตาครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นหลวงพ่อท่านคล้ายครับ หลวงพ่อคล้ายครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบหกครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นหลวงพ่อทวดครับ น่าจะเป็นเนื้อผงครับ ด้านหลังเป็นงูจงอางครับ มีโค้ดด้วยครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญพระครู เป็นเหรียญพระครูธรรมการครับ เพชรครับ หลังยันครับ สองสี่ แปดเก้าครับ อายุครบแปดสิบปีครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระท่ามะปางเนื้อดินเก่าครับ พระท่ามะปางครับ เมืองพิษณุโลกครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยๆมันๆแก่งๆเลยครับ ดูให้ชอบครับ สวยทุกองค์ครับ รายการต่อไปครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญรอเก้าครับ เนื้อเงินหรือเปล่าครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อทวดครับ ด้านหลังปั๊มลูกหมูครับ น่าจะออกวัดคอกหมูครับ รายการที่สามสิบครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ สองสี่หกศูนย์ครับ เนื้อเงินลงยาครับ หลังยันครับ รายการต่อไปครับ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาหลังยันครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการต่อไปครับเป็นพระกิ่งครับ เป็นพระกิ่งเพชรกับครับ ทบครับ มีอักขระเลขยันต์เลยครับ ต่อโค้ด สวยๆเลยครับ เนื้อ น่าจะเป็นเนื้อนวโลหะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกครับ หลังยันครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานจานยันครับ พระกิ่งเก่าเปียกทองคำครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขครับ หลังยันนูนครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นพระนางพญาครับ เลี่ยมกรอบทองเหลืองเก่าครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญพระอุปชาอีวัดสัตหีบครับ ที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปครับ หลังยันครับ สองสี่เจ็ดสามครับ เหรียญสวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการต่อไปครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อพลอยครับ วัดทุ่งโพ อำเภอหนองฉางครับ จังหวัดอุทัยธานีครับ ปีสองพันห้าร้อยสามครับ เหรียญสวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ น่าฮักน่าบูชาครับ รายการต่อไปครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการต่อไปครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆมันๆเลยครับ สมเด็จวัดระฆังครับ รายการสุดท้ายท้ายสุดครับ เป็นพระร่วงสนิมแดงครับ หลังรางปืนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พระสวยๆราคาเบาๆครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ